สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิว Samsung Gear 360 กันนะครับว่าเป็นยังไง แล้วก็มา unboxing กันด้วยว่าข้างในเนี่ยมันมีอะไรมาให้บ้างนะฮะ มาเลยติดตามกันเลยครับ ก็เริ่มต้นนะฮะ กล่องก็จะเป็นกล่องทรงกลมลักษณะอย่างนี้นะฮะ ฝาเป็นเปิดได้นะครับ ข้างหน้ากล่องก็จะเขียนว่า Gear 360 Samsung นะฮะ เป็น Immersive 360 องศา Camera นะฮะ เป็น High Res Video and Photo ก็คือรองรับ 4K ตัวนี้ไม่ว่าจะเป็นวิดีโอแล้วก็ภาพนะครับ ถัดมาก็ด้านข้างๆก็จะมีบอกนะฮะว่า High Resolution 3008 คูณ 1900 อันนี้เป็น HD อ๋อ เป็น 4K ครับ เพราะว่า 3,000 คูณอีก 1,900 แล้วก็ f 2.0 เป็น Dual Lens สามารถสวิตช์เลนได้นะฮะว่าจะให้ถ่ายเลนเดียวหรือ 2 เลนนะครับ เป็น Time Lapse วิดีโอถ่ายได้ด้วยครับ ถัดมาก็ฝาจะเป็นทรงกลมอย่างนี้ น้ำหนักก็ประมาณสัก 300 กรัมน่าจะได้อยู่นะครับ 300 กรัม ก็จะมีภายในเมื่อเปิดฝาออกมาแล้วก็จะมีเขาเรียกว่ากล้อง 360 ตัวนี้นะครับ มันยังจะดึงไม่ออกนะครับ ดึงไม่ออก มันเป็นเกลียวอยู่ข้างในนะครับ เราต้องหมุนออกอย่างนี้นะฮะ ต้องระวังเลนนะครับ เลนตัวนี้น่าระวังให้เป็นรอยนิดนึงนะฮะ ก็เปิดฝาออกมานะครับ ข้างในก็จะเป็นอย่างนี้ มีฝาครอบอีกทีนึงนี้นะครับ เมื่อแกะออกมาปุ๊บ มันจะมี tripod ให้เป็นขาตั้งตรงนี้ น่ารักเลยนะ ตัวนี้น่ารักมาก เหมือน การออกแบบกลมๆเนี่ย ผมว่ามันโอเคดีนะ น่ารักดี เหมือนแคปซูลโงกุลนะฮะ เบจิต้า โอเคฮะ ตรงนี้ก็แกะ tripod ได้ นี่ครับ เป็นขาตั้งได้เลย ตรงนี้ก็จะมีเขาเรียกว่าเกลียว สามารถเชื่อมต่อกับตรงนี้ได้ ก็หมุน หมุนนะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นขาตั้งตัวแรกนะครับ ถัดมาก็จะมีคู่มือ การใช้งานของตัวนี้ให้ แต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นภาษาเกาหลีนะครับ ใครใช้ Google Translate คล่องๆก็แนะนำเลยฮะ ศึกษาได้ ถัดมาก็จะเป็นไอ้นี้สาย USB นะครับ ไว้เชื่อมต่อระหว่างกล้องตัวนี้กับ PC หรือโน้ตบุ๊กนะครับ ถัดมาก็จะเป็นสายรัดข้อมือนะครับ ไว้คล้ายๆพวงกุญแจฮะรัดกันหล่นอย่างนี้ได้ อย่างเงี้ยฮะ ใส่อย่างนี้ได้ ทำมาจากหนังค่อนข้างแข็งแรงนะครับ ทำมาจากหนัง โลโก้ก็จะมีซัมซุงอยู่ ต่อมาก็เป็นผ้าเช็ดเลนส์ อันนี้จะมีผ้าเช็ดเลนส์มาให้ด้วย เอาไว้แบบออกนอกสถานที่ก็เลนส์มันอาจจะเปียกน้ำหรือมีฝุ่นก็ใช้เช็ดได้นะครับ สุดท้ายแล้วก็คือที่ขาดไม่ได้เลยก็จะมีอันนี้ถุงผ้าเอาไว้ใส่กล้อง ผมว่ามันมีประโยชน์นะ ตัวเนี้ยมันเอาไว้กันรอยได้ เวลาใส่ก็หุบขาก่อนนะครับ ใส่เข้ามาอย่างนี้ได้ เวลาเก็บ ตรงนี้จะมีเชือกรัดปุ๊บนะพกไปไหนสะดวกครับ ไม่เป็นรอย ของแถมโดยรวมมาแล้วก็โอเคนะครับ ข้างในก็จะมีแบตเตอรี่มาให้ แล้วก็ SD card นะครับ โอเค แล้วก็อย่างสุดท้ายจำเป็นมากๆและขาดไม่ได้นะฮะ ก็คือ serial เลขรหัสประมาณ 25 หลัก มันจะมีเขาเรียกว่าโปรแกรมของ Samsung อะฮะไว้ตัดต่อรูปหรือวิดีโอได้ Gear Active Direct เอาไว้ตัดต่อหรือตัดแปลงวิดีโอนะครับ ซึ่งตรงนี้ต้องใช้นะครับ มันเป็น serial เพราะไม่งั้นจะใช้ไม่ได้ ผมว่าโปรแกรมเนี้ยผมก็ได้ลองเล่นแล้ว ถือว่าใช้งานง่ายครับ ไม่ยากเลย โดยรวมแล้ว อุปกรณ์ที่ให้มาในกล่องก็ครบครันพร้อมใช้งานเลยนะครับ ไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มเติมได้เลย ซื้อปุ๊บใช้งานได้เลย ไม่ต้องไปซื้อ memory ไม่ต้องไปอะไรมากมาย ใช้ได้เลย ต่อไปเราก็จะไปรีวิวถ่ายวิดีโอกันนอกสถานที่กันนะครับ ติดตามกันได้เลยครับว่าจะไปที่ไหนสวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิว Samsung Gear 360 ถัดมาเรามารู้จักกับ Gear 360 กัน Gear 360 เนี่ยก็คือเริ่มเปิดตัวมาตั้งแต่เดือนกุมภา ที่ผ่านมานะครับ 2559 เนี่ยฮะที่ผ่านมาที่ประเทศสเปน คือได้ออกวางจำหน่ายแล้วในยุโรปนะฮะหรือสหรัฐอเมริกา แต่ว่าในเอเชียเรายังไม่มีขายนะครับ แต่ว่าผมก็ได้มาทดลองโชว์ sample นะครับ ทางเราก็ได้ลองกล้อง 360 เนี่ยก็หลากหลายรุ่นอยู่พอสมควรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกตัวเสี่ยวหมี่ฮะที่ประกอบร่างกันเป็น 6 ตัว หรือทีต้านะครับเป็นลิโก้ทีต้าก็ได้ทดสอบมาแล้ว จากนั้นก็ได้มาเป็น เจ้า Gear 360 ตัวนี้ของ Samsung ที่บริษัท Samsung เคลมมาว่าจะถ่ายภาพหรือวิดีโอได้ชัด ถึง 4K เนี่ยหรือ 30 ล้านพิกเซลเนี่ยฮะ มันจะเป็นจริงหรือเปล่าก็ เดี๋ยวติดตามนะเราในเพจหรือใน Facebook ใน YouTube ได้เราจะมีอัปเดตให้ติดตามกันเรื่อยๆเลยครับ คุณสมบัติของ Gear 360 นะครับ อย่างแรกเลยก็คือเป็น CMOS Sensor Dual นะครับ ข้างละ 15 ล้านพิกเซล รวมกันสองข้างก็จะได้เป็น 30 ล้านพิกเซลนะครับ อย่างที่ 2 คือ Dual Lens เหมือนกัน f 2.0 นะฮะทำให้ถ่ายภาพกลางคืนนี้ค่อนข้างชัดนะครับ ความละเอียดของกล้องนะครับ การถ่ายภาพจะอยู่ที่ประมาณ 7,800คูณ3,800นะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นระดับ 4K เลย กล้องวิดีโอนะครับ ถ่ายได้ 4K แบตเตอรี่นะครับ การใช้งานสามารถถ่ายได้ 150 ภาพ ต่อการชาร์จ 1 ครั้งนะครับ หรือก็ประมาณ 1 วัน โทรศัพท์ที่รองรับ โทรศัพท์ที่ใช้ร่วมกับ Gear 360 นะครับ ก็จะเป็นรุ่น Samsung เหมือนกัน เป็นยี่ห้อเดียวกันกับกล้องนะฮะ ซึ่งโทรศัพท์ที่รองรับนั้นก็จะเป็น S6 S7 นะครับ หรือ Note 5 เท่านั้นนะครับ 3 รุ่นดาวน์โหลด แอปพลิเคชัน หรืออีกช่องทางหนึ่งนะครับ สามารถนำไฟล์เนี่ยฮะไปตัดต่อผ่าน PC ได้นะครับ โดยเป็นโปรแกรมของ Gear Action Direct นะฮะ ซึ่งสามารถดาวน์โหลดได้จากเว็บไซต์ของ Samsung ได้โดยตรงเลยครับ เราจะมาถ่ายวิดีโอ 360 กันโดยไม่ต้องใช้โทรศัพท์นะครับ เราจะควบคุมที่ตัวกล้องโดยตรงเลยนะฮะ ขั้นตอนแรกก็เปิด ปุ่ม power ตรงนี้ขึ้นมาก่อน เมื่อเปิดเสร็จแล้วนะฮะ ให้เลือกเมนู ตามปุ่มด้านบนนะฮะแล้วก็จะถ่ายวิดีโอนะครับ ก็เลือกที่วิดีโอ เมื่อเลือกที่วิดีโอเสร็จแล้ว ก็จะมีปุ่มด้านบนตรงนี้ฮะ ลืมบอกไปว่า ด้านหน้าตรงนี้ครับ จะมีเขาเรียกว่าจอ LED ให้เลือกอยู่ บอกสถานะนะฮะว่าตอนนี้เป็นโหมดอะไรอยู่นะครับ โอเค พร้อมถ่ายแล้วก็กด ปึ๊บพร้อมถ่ายแล้วฮะก็ถ่ายได้เลย ตอนนี้จะมารีวิวการถ่ายภาพและวิดีโอตอนเวลาคืนนะฮะว่าจะสมชื่อ เจ้าตัว Gear 360 หรือเปล่าที่ขึ้นชื่อว่า 4K นะฮะตัวนี้ ความชัดระดับ 4K ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ตลาดจักรจันทร์หรือตลาดนัดชากาด้านะฮะอยู่ที่หัวหินนะครับ บรรยากาศก็น่าถ่ายมากเลย ก็ยังไงก็ติดตามนะครับว่าการถ่ายภาพเท่าตัวนี้หรือวิดีโอเนี่ยจะเป็นยังไงติดตามกันได้เลยครับ วิธีการใช้งานเกียร์ 360 นะครับ ไม่ยากเลยนะครับ ขั้นตอนแรกก็ให้มา เปิด ปุ่ม power ฮะตรงนี้ครับ ตรงนี้นะฮะกดค้างไว้ประมาณ 2 วิจนกว่าไฟจะขึ้นครับ ไฟขึ้นแล้วก็พร้อมใช้งานครับ ตรงนี้ก็จะมีไฟสีแดงก็คือเลนส์พร้อมใช้งานทั้งสองข้างนะฮะ ต่อมาเราก็จะมาเลือกว่าเราจะใช้ถ่ายวิดีโอ มันจะมีโหมดให้เลือกครับว่าเราจะถ่ายวิดีโอหรือภาพนิ่ง มันจะมีปุ่มเมนูให้เลือกอยู่ โดยวิธีการดูนะฮะ ดูได้2แบบ เราจะดูที่ตัวกล้องก็ได้ จริง ๆ แล้วเนี่ย เราจะดูผ่านมือถือก็ได้ครับ แต่อันนี้เราสาธิตวิธีการกดที่กล้องเลย นะครับ กดเมนู อย่างแรกก็ต้องมาดูตรงนี้นะครับ มันจะมีจอ LED บอกอยู่สถานะนะฮะว่าตอนนี้เลือกเป็นอะไรอยู่ ตอนนี้ก็จะเป็น photo นะครับ มี photo มี time lapse มี เราจะเลือกถ่ายวิดีโอแล้วกัน โอเค เลือกเป็นวิดีโอแล้วนะครับ จากนั้นก็พร้อมถ่ายเมื่อไหร่ก็กดปุ่มนี้ได้เลย นะฮะ แค่นี้เองไม่ยาก เห็นไหมฮะ เอาละครับ จะช้ากันเลยไปกันเลย ไปเราไปถ่ายกัน ถ่ายแล้วนะครับ ต่อมาก็จะมาดู วิธีการใช้งาน ถ่ายภาพและวิดีโอ 360 ผ่านโทรศัพท์มือถือกันนะครับ ขั้นแรกก็คือต้องไปโหลดแอปพลิเคชัน Gear 360 ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะส่งลิงก์ให้ใต้วิดีโอนี้ ตอนนี้ก็คือมาดูวิธีการใช้งานก่อนนะครับ ขั้นตอนแรกก็คือให้เปิดกล้อง 360 ขึ้นมาก่อนนะครับ โอเค เมื่อจากนั้นก็ไปเข้าโปรแกรมตัว 360 นะครับ เดี๋ยวดูที่หน้าจอนี้ได้เลยนะฮะ นี่นะครับ เข้ามาที่ แอป สักครู่นะครับ โอเค ก็เข้ามาที่แอปพลิเคชัน ในตัว Gear 360 นะครับ ก็จะมีหน้าตาหลากหลายเลยนะครับ มันจะมี อันนี้ก็เชื่อมต่อกับเกียร์เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้กด ปุ่ม เกียร์ VR เห็นไหมครับไอ้เกียร์ 360 ที่อยู่ ด้านขวามือด้านล่างเห็นไหมครับ ตรงนี้ครับปุ๊บมันก็จะ loading ขึ้นมา อันนี้ดูอีกจอหนึ่งได้เลยนะครับ มันจะมีขึ้นให้อยู่ รอ loading แป๊บหนึ่ง เนี่ยโอเคครับ เมื่ออันนี้คือ connect ระหว่างโทรศัพท์มือถือกับเกียร์ 360 ได้แล้วนะครับ ต่อมาก็มาดูว่ามันมีโหมดอะไรบ้างนะฮะ มันจะมีโหมด กดไปที่โหมดนะครับ ก็จะมีโหมดถ่ายวิดีโอ โหมด photo โหมด Time Lapse แล้วก็ video looping นะครับ เราสามารถเลือกได้เลยฮะ เปลี่ยนเป็นวิดีโอหรือจะเปลี่ยนเป็นรูปภาพตรงนี้ได้เลย ส่วนตรงนี้ ข้างๆโหมดนะฮะ จะเป็นรูป กล้อง ตรงนี้จะมีเลนส์สองข้าง เราสามารถเลือกก็ได้นะฮะว่าจะให้เลนส์ตัวไหนทำงาน กดไปทีนึงปุ๊บ ก็คือปิดเลนส์ตัวแรกไป นะฮะ ก็คือจะถ่ายแค่เลนส์เดียว กดอีกครั้งหนึ่งก็จะสลับเป็น single lens นะฮะ สังเกตจากรูปเห็นไหมฮะ จะทำงานได้แค่ เลนส์กล้องตัวเดียว กดอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะให้เลนส์ทั้งคู่ทำงาน นี่นะฮะ ก็ เป็น 360 องศาแล้วทั้งคู่ทำงาน ตรงนี้การถ่ายภาพก็จะมีฟังก์ชันเห็นไหมฮะ ตรงนี้ก็จะมีด้านบนสังเกตนะฮะ จะมีเขาเรียกว่า 30 เมก เราสามารถเลือก ความละเอียดภาพได้ 2 sec ตรงนี้ก็คือ 2 วินาที สมมติว่าเรากดถ่ายไปปุ๊บ มันจะถ่ายหลังจาก 2 วินาทีที่เรากดปุ่มไป โอเค ลองดูนะครับ ตรงนี้ก็ปรับพวก white balance ความชัด อะไรได้ฮะ มันก็จะมีพวก Daylight Cloudy ปรับได้หมดเลย มาดูฟังก์ชันกันนะครับ ฟังก์ชันก็คือ ISO จะ limit ไว้อยู่ที่ 400 ตรงนี้ก็จะมี Sharpness ก็คือภาพความคมชัด Location Tag ในรูปจะให้มี Location ขึ้นหรือเปล่านะฮะ ส่วน Auto Recollect Angle นี่คือให้มันปรับ Auto ไว้ก็ได้นะครับ ก็ตรงนี้ก็มีฟังก์ชันให้ปรับค่อนข้างเยอะครับ ก็ดูได้เลย มีซาวด้วยว่าจะให้มีเสียงไหมเวลาถ่าย จะมีโลโก้ Gear 360ไหมที่อยู่ button ใต้ภาพนะฮะจะให้มีโลโก้อยู่ด้วยหรือเปล่า โอเค ผมจะลองถ่ายอยู่นะครับ กดปุ่มถ่ายปุ๊บ 1 2 ถ่าย caption นี้นะฮะ ก็จะถ่ายเลย จะรอประมาณ2วิแล้วค่อยถ่าย ซึ่งก็มีข้อดีนะครับ เอาไว้แบบเวลาเรากดถ่ายเนี่ย เราก็จะเดินหนีออกจากกล้องไปก่อนได้ ถัดมาก็มาดูผลงานที่เราถ่ายกัน โดยกด ทางขวามือทางด้านล่างนะฮะ ก็ กดที่ปุ่มตรงกลางอ่ะ360องศาตรงนี้ครับ ปึ๊บ Stitch Image เป็นการรวมภาพทั้งสองกล้องนะฮะไว้ในภาพเดียวกันให้เป็น360องศา โอเค รอมัน process แป๊บหนึ่งโอเคเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นเราสามารถหมุนได้ เนี่ยหมุนได้รอบเลยฮะเห็นคนถ่ายด้วย เห็นวิวรอบๆนะครับ หมุนดูได้เลยนะฮะ ก็ประมาณนี้ครับอ๋อมีแชร์ด้วย ถ้าเกิดใครต้องการแชร์ ก็กดแชร์ตรงนี้ได้เลยนะครับ ว่าจะกดแชร์ใน Facebook ใน Line หรือว่าจะส่งอีเมลไปให้เพื่อนนี่ก็ยังได้เลย นะครับ สักครู่หนึ่งฮะ ตรงนี้นะฮะมันจะมี ถ้าเกิดจะแชร์ใน Facebook ก็กด Facebook ตรงนี้ครับ สามารถแชร์ภาพนี้ได้เลย เนี่ยฮะ แล้วก็พิมพ์แคปชั่น อะไรไปในนี้ก็ได้ฮะ VDO 360 ตรงนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะโพสต์ได้ทันที เนี่ยฮะ ขึ้น Facebook เรียบร้อยแล้วครับ การใช้งานนี้ก็คือใช้งานไม่ยากเลยไหมฮะ เพียงแค่มีกล้องแล้วก็มี Samsung S6 หรือ S7 หรือไม่ก็ Note 5 นะครับ 3 รุ่นนี้ก็สามารถใช้งานได้เลย ไม่ยุ่งยาก สุดท้ายเรามาดูข้อดีข้อเสียของรุ่นนี้กันนะครับ ข้อดีอย่างแรกเลยก็คือทำให้เราเก็บบรรยากาศได้รอบตัวเราเลยทั้ง 360 องศา ได้อย่างง่ายง่ายดายเลยนะฮะเพียงไม่กี่คลิก ถ่าย อัพแชร์คือแค่ 3 ขั้นตอนแค่นั้นเอง ข้อที่ 2 คือคุณภาพความชัดของวิดีโอและภาพนิ่งตัวนี้ระดับ 4K คือชัดกว่ารุ่นตัวก่อนๆที่ผมเคยได้ทดลองมานะครับ ไม่ว่าจะเป็น Xiaomi YI นะฮะยี่ ทั้ง 6 ตัวนะครับ จะชัดกว่า แล้วก็ตัว LG 360 Cam แล้วก็ส่วนสุดท้ายจะเป็น Theta S นะฮะ จากการได้ทดลองทั้งหมดแล้วตัวเนี้ยค่อนข้างมีประสิทธิภาพความชัดน่าจะโอเคกว่า นะครับ แต่ยังด้อยกว่า GoPro Rig นะฮะที่เอา GoPro 6 ตัวเนี่ยมาทำเป็น array แล้วก็ถ่าย GoPro อันนั้นนะคือชัดกว่าครับ ข้อที่ 3 คือแบตเตอรี่ค่อนข้าง อึด ทนทานนะฮะใช้ยาวนาน จากที่เคยทดลองมาเนี่ยฮะจะถ่ายได้ทั้งหมด 150 ก็จะประมาณวันหนึ่งเกือบวันเต็มนะฮะ ถัดมาก็มาดูข้อเสียกันบ้างนะครับ ว่าตัวนี้มันมีข้อจำกัดอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลยเลนส์ทั้งสองข้างตัวเนี้ย คือเราต้องระมัดระวังเป็นพิเศษที่จะไม่ให้มีรอยขีดข่วนอะไร มันไม่มีอะไรป้องกันมันเลย แต่ว่าทางซัมซุงก็ได้มีเขาเรียกว่า ผ้าถุงผ้าให้ เวลาใส่ก็ใส่ถุงผ้านะครับ จะช่วยป้องกัน รอยขีดข่วนได้เยอะเลย ถัดมาก็คือ white balance เนี่ย ถ้าเกิดแสงทั้งสองฝั่งเนี่ยไม่เท่ากันเนี่ย มันจะทำให้การ stitch ภาพหรือภาพเนี่ยฮะมันจะไม่ต่อกันดีเท่าที่ควรนะครับ ข้อที่ 3 Gear 360 องศาตัวเนี้ยยังจำกัดอยู่เฉพาะ Samsung รุ่นเรือธงนะฮะ อย่างเช่น S6 S7 Series หรือ Note 5 ยังใช้ได้อยู่ประมาณ 3-4 รุ่นนี้ครับ ยังจำกัดอยู่ แต่ถ้าใครไม่มีพวกเกียร์ พวก Samsung Galaxy S6 S7 เนี่ย เราสามารถใช้เขาเรียกว่าแอปพลิเคชันของ Samsung ที่มีมาให้เรียกว่า Gear Active Direct นะครับ ติดตั้งบน PC โน้ตบุ๊กได้เลย แล้วก็สามารถตัดต่อวิดีโอหรือภาพได้ในแอปพลิเคชันตัวนั้นได้เลย ครับ ข้อเสียก็อยู่มีประมาณนี้นะฮะ แต่พูดถึงข้อดีกับข้อเสียแล้ว เอามาเขาเรียกว่าเอามา คิดวิเคราะห์ผมว่าค่อนข้างคุ้มครับตัวนี้ ได้ระดับ 4K ความชัดโอเค เรื่องการออกแบบสวยงาม นะครับ มี ถ้าเกิดใครใช้ Samsung Gear ด้วยง่ายมากเลยในการ ถ่ายอัพโพสต์แชร์ใน Facebook นะครับ ไม่ยากเลย ก็ขอฝากเจ้าตัวนี้ไว้พิจารณาด้วยนะครับ ถ้าเกิดใครติดตามสามารถกด Subscribe ได้ที่ YouTube นี้หรือเข้าไปดูในเว็บ VRPHONE ก็ได้ vrphone.in.th นะฮะเข้ามาคุยกันได้ครับ สวัสดีครับ